แล้วกันค่ะ
ราศีมังกรได้ไพ่โดนหลอก
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ระวังเลยนะฮะเพราะนั่นคือเดือนนี้ชาวราศีมังกรต้องระวังอย่างแรกคือคุณระวังโดนหลอกครับ
อืม ค่ะ
โดนหลอกก็คือหมายถึงว่าแน่นอน call center
อืม
นะฮะออนไลน์เทคโนโลยี IT ต้องระวังให้มากๆอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะนั่นคือชาวราศีมังกรเนี่ยต้องระวังโดนหลอกลวงนะครับ 1 2ความลุ่มหลงครับลุ่มหลงคือลุ่มหลงไปกับสิ่งที่เป็นความสำเริงสำราญบางคนก็อาจจะลุ่มหลงไปกับวัตถุนิยม
เยอะซะเหลือเกินนะอาจารย์โอมอืม ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ
บางคนก็หลงไปกับอบายมุขนะฮะก็ต้องระวังนิดนึงหรือไม่ก็ลุ่มหลงแบบรักไม่ลืมหูลืมหูลืมตาอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ <laughs> ทำไมไม่ลืมไม่เข้าใจนะ <chuckles> อืม
เพราะนั่นคือชาวราศีมังกรต้องระวังทีเดียวนะฮะถ้าเป็นในเรื่องงานจะเด่นนะฮะสำหรับชาวราศีมังกรจะเด่นในเรื่องเกี่ยวกับด้านงานซื้อขาย
ค่ะ
นะฮะมากเป็นพิเศษนะฮะจะโดดเด่นจะดีนะฮะ
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นในเรื่องงานประจำเนี่ยจะเป็นลักษณะราศีมังกรจะขี้เกียจครับ
อืม
จะรู้สึกไม่อยากทำงานอยากออกจากงานอยากอยู่
บ้าน
บ้าน <laughs> หรือไม่ก็ประมาณว่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะนี่คือชาว
อย่างที่บอกนะอาจารย์โอมช่วงเนี้ยฤดูกาลมันค่อนข้างจะฝนตกบ่อยไงมันมีโอกาสแบบเขาเรียกว่าพายุเข้าอากาศเย็นๆชื้นๆบางคนก็มีความรู้สึกแบบอยากอยู่ในบ้านอยากอยู่ในห้องอยากขดตัวอยู่ในที่นอนประมาณนี้นะ
ครับ อะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับชาวราศี
อืมมังกร
มังกรส่วนถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับต้องระวังการโดนหลอกลวงระวังเจอสิ่งไม่ดีลุ่มหลงอะไรประมาณนี้ได้ง่าย
อืม ใช่ค่ะ
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือชาวราศีมังกรต้องระวังการใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย
อืม
หรือเป็นการใช้เงินแบบไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านความรักก็แน่นอนครับคุณต้องระวังคนเจ้าชู้คนมีคู่แล้ว
อืม
หรือตัวคุณเองเจ้าชู้เองก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะอีกด้านหนึ่งก็คือชาวราศีมังกร
อืม
จะได้ไปเที่ยวอาจจะได้ไปเที่ยวกับครอบครัวได้ไปเที่ยวคนรักก็ได้เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้นะฮะหรือมุมหนึ่งก็คือภาพรวมๆเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยในช่วงเดือนนี้อาจจะวางแผนการท่องเที่ยวก็ได้เช่นเดียวกัน
อ่า อืม อ่าหาเวลาพักผ่อนนะอาจารย์โอมอาจจะเครียดมาเยอะแล้ว
นี่นะครับ ชานี่คือ ราศีมังกรครับผมครับ
อ่าอ่ะ